小小的人爱呀，爱到颜良变老，心随波荡漾，只要抱紧你，四季都为你典当。Baby，我说到就做到，别再逃跑。那些不能见面的日夜有够煎熬。小小的人快要快要只剩圈套，是你你都好，双手将我围绕。相爱就从某一天。
แคปชั่นว่าอะไรดีจี
เซี่ยงไฮ้
I love you
เออ Shanghai
ไปแล้วมีหันตูดให้
เออ เออ นั่น
ฝนตกน้องหมีไม่ออกมาเศร้าจัง ระวังอุ้ยระวังบอกว่าระวังนะเนี่ย เฮ้ยได้หมีด้วยนี่
นี่เนาะ
อืมอืมอืมสวีทคาราเมล
เย็นเย็น
อืม เรารับกาแฟกันแก
อะไรนะคนไทยล้วน
<laughs> คนเยอะมากคนไทย คนไทยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ารักเกินสาวเขาเอาหลอดเหน็บด้วยเน่ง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 
เราเช็คอินร้านน้องหมีสุดฮิตร้านแรกไปแล้วนะคะ เราก็มาต่อที่ร้านข้างๆใครชอบถ่ายรูปพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าน้องตกแต่งน่ารักมาก มันจะเต็มไปด้วยน้องหมีนะ แล้วก็เขาจะขายพวกของสารพัดจุกจิกนะทุกคนกุญแจที่ห้อยมือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเคสโทรศัพท์น่ารักมาก
คำหนึ่งคำหนึ่ง
อืม ทำไม
<laughs> มุกบอกรับไม่ได้กับวัฒนธรรมนี้ มาเร็วมุก insert insert <laughs>
เอ้ย
เฮ้ อายอ่ะ อาย จานใหญ่อยู่นะโอ้หมูใหญ่มากสาวโอ้ย
ของกู พอ
อันนี้คือซุปมะเขือเทศเนื้อ
พอแล้วค่ะ
อันนั้นน้องหมูบะหมี่อันนี้คืออะไรคะอธิบายสิคะคืออะไร
เหมาเหมา ก็คือเอ่มสเต็ก
หมูหนึ่งจาน
เอ่อซูวีครับ
สเต็ก
แล้วก็
ซูวีเลยค่ะ
ราดบนก๋วยเตี๋ยว
น้ำใส
เส้นเป็นเส้นสด
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับ
อ๋ออุ้ยน่ากินนะชิมชิมชิมเอาตะเกียบไหม ช้อนยักษ์เชิญค่ะฮ่องเต้
เป็นมังเหรออ้าวกูสั่งไม่ผิดกูสั่งผิดครับ
ให้ผักด้วย
แบ่งกันแบ่งกัน อืม
เอาผักไปเลย
อร่อยอร่อยชิมได้ชิมได้อร่อยอร่อย
อันนี้นะครับคือเดือที่ที่อร่อยที่สุดในเซี่ยงไฮ้นะครับสุดยอดเป็นลองชิมดูครับ
ไม่เชื่อหรอกครับ
เป็นไงครับโอเค
สุดยอดครับ
เอ้ยอ๋อ
เอาสองแก้วแล้ว
อ่ะชนชนชน
Cheers baby
จี สาวจับมือข้ามถนน
หลังจาก Into the Forest นะคะเราก็เดินต่อมาเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็บังเอิญมาเจอซอยนี้ก็คือเขาจะเป็นร้านคาเฟ่เล็กๆๆๆติดกันนะคะหลายๆร้าน แล้วก็ที่สำคัญเรามาช่วงคริสต์มาสทุกคนเขาก็จะตกแต่งคริสต์มาสแบบว่าน่ารักมาก แล้วก็มีอยู่ร้านหนึ่งนะมันจะเป็นร้านขายของสารพัดกุ๊กกิ๊กก็คือน่ารักมากเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง พวงกุญแจ มาถึงแล้วต้นไม้หนึ่งพันต้น
อยู่ไหนเอ่ย
แต่มาตอนกลางคืนงงไหมเล่า
ไม่กลางคืนด้วยนะ
กี่โมงวะห้าโมง
ห้าโมงเองอ่ะ
แต่หมอกลงอ่ะมึง เปิดไฟแล้ว แต่หมอกยังไม่หาย ทุกคนอันนี้มันเศร้ามากคือวันนี้เราจะมาตึกเอ่อ one thousand three ใช่ไหม แล้วคือนางซ่อมจ้า ไม่เปิดไฟจ้าสาว มืดตึ๊ด เศร้ามืดตึ๊ด มืดตึ๊ดเลยโอ้ว้าวทาซาน อ้าวเพื่อนเพื่อนไหวไหม
น่าจะอยู่ข้างบนอ่ะ
เอาเป็นอะไรกันนะ เอาเอา เอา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  โอ้อันนี้ก็คือหม่าล่าแบบไม้ๆนะคะทุกคนไม้ละเท่าไหร่นะไม้ละประมาณ
ไม้ละสามหยวนก็สิบห้าบาท
เอออันข้างล่างเห็ดหอมก็คือหนึ่งหยวนหนึ่งไม้เงี้ยหรอ
หนึ่งไม้ใช่หนึ่งไม้ห้าบาท
อ๋ออ๋ออันข้างหลังคือเลขไม้
ถ้าเป็นผักก็ห้าบาท
เอออันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่ามองเนี่ยมีเนื้อ
อุ้ยเอาอันนี้เอาอันนี้หนึ่งเอาสิบสองหยวนเลยเหรอ
สามไม้ไง
อ๋อเออเอาเอา
สิบสองเหรียญเลยสอง
อ๋อโทษค่ะคุณผู้ชม ไม่ได้ยินเนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะมึงไม้ไม้สี่เหลี่ยม
มันเป็นแป้ง
อ๋อเหรอโอ้ยกูชอบกินแป้งซะด้วยทำไงดีเออเอาไปหนึ่งเอาสรุปไหนกูบอกจะกูจะไม้เดียวใช่ค่ะเอาเนื้อหนึ่งเอาแป้งหนึ่งโว้มาแล้วว้าว
เหนียนเกาเอาปะ เออ
โอ้ เฮ้เฮ้เฮ้มึงอีสัส อันนี้ไม่ใช่เมืองไทย
ขอโทษด้วยนะครับพอดีเพื่อนไม่ได้กินยา
อันนี้ไม่ใช่เมืองไทยนะ
เออ
เขาบอกว่าคุณว่ะ อ๋อ เออ เออ เออเออ เฮ้ยมึงเพลง เออเพลงมันแบบว่า เขาอาจจะเปิด playlist สงกรานต์ก็ได้นะ
เพื่อนนี้
อืมหอยอร่อยนะ เผ็ด
นี่ต้องเช็คอิน
หนานจิงโรส ว้าว แบบว่าเห็นจางหลิงเฮอไหมแกป้ายเล็กๆ เอ็ม แอล บี ว้าว อืมแวะไหมแวะไหม
มามา
คนละเท่าไหร่อ่ะ เล่นหวยกันแก <laughs> คือซื้อใบเท่าไหร่แล้วก็มาขูดเองเงี้ยเหรอ
ใช่
แกระหว่างจะขูดหวยเจอหวังเฮอร์ตี้ อยู่ตรงโน้น หวยดีกว่า อ่ะโอเคหวยดีกว่า อ่ะ
นักพนัน
ระบายสีปะเนี่ย
ระบายไปเลย
เล่นอะไรวันเนี้ย
ถ้ามีเพชรอ๋อคือถ้ามันมีเพชรอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
อ๋อ 好好好好
อ๋อ
เออถ้ามันมีเพชรอยู่ข้างบนจะได้
อ๋อใช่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 คอยอะค่ะ
<laughs> อันนั้นเหรอ
เออสีเขียวเธอคอยอะ
阿姨要蓝色的，那个蓝色，呃是啊，
อันนั้นร้อยเหรียญค่ะหนู
<laughs> 哦，不是绿绿色绿色，那一个是
ไอ้เธอคอยมึงเธอคอย
อ้าว
เออไม่เป็นไรอ่ะนี่แหละเออ
เออ好เริ่มเลยเพื่อน
ทำบ้างเผื่อจะดวงดี ปัดโชคร้ายออกไปดวงดีเข้ามา
<laughs> หาวยื่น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 
มามามา มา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มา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  มาสิ
<laughs>
ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้
ไม่มี
อะโน
<laughs>
พอแล้ว โอเคขอบคุณค่ะ สร้างสร้างสร้าง เอาไหม สร้างสร้าง นี่ไงซอนเบ้ โอ้โอ้โอ้ ซอนเบ้ยากินเน่ ทำยังไงนะ มินิโซแลนดือ เพื่อน
เราไม่สนใจอยู่แล้ว สนใจหน่อย
<laughs> เราจะเข้า ไหนอ่ะโอ้ย โอ้ยโปเกมอน มึงไอ้ตัวนี้ตัวอะไรน่ารักอ่ะ
สตีฟน่ารักมากเลยอ่ะ
ชอบอันนี้อ่ะ
คืออะไร
มึงราคาเท่าที่เราเล่นเกมเมื่อวานเลย เฮ้ยน่ารักป่ะน่ารักอุ้ยน่ารักนะ โอ้ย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 
ก็ให้เป็นผีเสื้อด้วย
ทางฮูลูลู
ยี่สิบหยวน มึงไปเอาไปซื้อหวยมาซื้อดิ
ไอ เฮดวิกไหมเฮดวิกว้ายรองเท้าน่ารักมึงสุ่ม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 ว้ายคืออะไรอ่ะ พวงกุญแจเหรอหรือตุ๊กตา
ตุ๊กตาตุ๊กตา น่ารักนะ
เออบาร์บี้ เฮ้ยคุโรมิอ่ะคุโรมิคืออะไรอ่ะลูกอมเหรอ
โอเคไหมล่ะ อ๋อที่เออลูกอมแต่ว่า
เฮ้ยน่ารักจังเนาะกระป๋องมันน่ารักอ่ะ อืมอันนี้น่ารักมากมีหมีภูด้วย น้องหมี น่ารักเกินอยากได้หลายอย่างเกินอืมอันนี้น่ารักอ่ะ เนาะน่ารักคุโรมิใส่กิโมโนะอ่ะมึงอ่ะอันนี้น่ารัก อ๋ออันนู้นก็น่ารักเฮ้ยอันนี้ที่ห้อยกระเป๋าป่ะ
ใช่
น่ารักเกินอ่ะ ฝนตกทั้งวันเลย ตกแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านฝน
วันที่
เจดีนะมึงวะ
ตกไม่ได้กลับบ้าน
ย่าย่าย่าฝนตกไม่ได้กลับบ้านเลย
แปดฝั่งโน้นหรือเปล่า
แปดศูนย์สามแปดไม่มาสักทีเลย
เออ
มึงชุดวันนี้สาวในเมืองมากดูเมือง มึงดูเมือง
กูกูถ่ายไม่ถูกเลย กูต้องตรงไหนกูอยากรู้เหมือนกันว่าอย่างเงี้ยวันนี้เข้าเมืองวันแรก ชุด
เลือกหรือเปล่าหรือ
ดูสวยไหมคะ
อ่ะ เออเออไปกินข้าวก่อน
เออไปหิวข้าว
โอ๊ย ถ่ายไม่ถูกเลย
ไปค่ะสาวกินข้าว เอามาสั่งข้าวคนเยอะแต่ไม่มากนะแบบได้ไม่ถึงขนาดเบียดเสียด เส้นกับติดคอจูจังไปเลย
อะไรนะ เจอสปีดเลย ฟังดูออกตามมาดิ
อืม น้ำมันโอโบอ่ะ
กินเลย
ไม่ระวังนะ
น้ำหก
<laughs>
หก ซดเร็วซด
สดเร็วสดสดสด
ซด
等的时候，然后已经做完的小伙伴，咱们可以穿着衣服，然后跟大家一起出去玩。
那我那我先跟他们说一一遍。
可以可以可以。
哦，那这个人是二十八。
เหล่าผู้ร่วมชะตากรรมทั้งหลาย
อืม
<laughs> แต่งหน้าแบบขึ้นกล้องอะเนาะแบบตัวจริงแบบ ตาบึ้มมาก ทุ่มทุนมากใส่ใจทุกรายละเอียด
มองที่พัดเด้อ
ท่ามันไม่ใช่ท่าที่สวย ท่าที่มันแข็ง
กินขาดสเปียร์
สวยมากสวยมาก เออเขาเอามาทักทายหน่อยจ้า อีกแล้วอีกแล้ว
小小的人爱呀，爱到颜两点老，心随波荡漾，只要抱紧你，四季都为你颠倒。Baby，我说到就做到，
เนี่ยเขาเปิดไฟต้นคริสต์มาสด้วยสาว
别再逃跑，那些不能见面的日夜又
นี่เห็นไหมเปิดไฟด้วยนี่ไม่ใช่ถนนราชดำเนินนะคะ <laughs> นี่คือเซี่ยงไฮ้
นี่คือหนานจิงลู่เหมือนกัน
เออหนานจิงลู่
双手将我围绕。相爱就从某一天到永远，岁岁年年我在，也为我留了一扇门打开。
เห็นแล้ว เห็นไหมคริสต์มาส
One more time，
ออกมาจากซอยก็คือสวยมา
开始明白要入冬追，
ก ว้า ว
朦胧带风的花蕾，就算特别害
สวยมากแบบว่ามันเปิดไฟสวยมากอะ
作伴，
ยิ่งเดินยิ่งสวยอะ
世界就变得难以忍耐。
แกมันใช่เลยแกมันโลกการ์ตูนมากไซเบอร์
是否愿意做我的依靠，在花花角落把我找到？脆弱不安，需要你在，拯救了孤单，孤单没有尽头的海。
ไก่มะนาวไหมล่ะมึง ไก่ทอด
เอยอันนี้คืออะไรเหรอ
อืม ลา
ว้าเลยนี่มันต้องเด้งๆแน่เลยตอนนี้ก็คือมาหาซื้ออะไรกินในลอสันนะทุกคนเผื่อพรุ่งนี้เช้าด้วยลองซื้อ beef jerky แบบสบายไปเนาะ ได้แล้วสรุปซื้อกลับมากินบ้านอุ้ยมึงสั่งมึงสั่งไปกี่อันวะน่ะ โอ้ยเยอะมากมึงเก็บไปกินพรุ่งนี้เช้าสิกิจ
เออกินระหว่างทางได้ไง
เอาถ้วยนี้ไป
ของของ
มึงชาจริงมันก็มันจอยอยู่นะบรรยากาศเนี่ย
อืม
ว้ายน้องหมี อันนี้คือมาสคอตพิเศษหนึ่งตัวด้านหน้า <laughs> มีหมีโผล่ออกมาจากข้างบนด้วย น่ารักเจอแล้วเช็คอิน
那年还不懂得爱的滋味，yeah，清澈的暗恋才显贵。你一开口我就脸红，没胆量伸出双手，从未开始就好似结束。
About five years later，中学开始明白要主动追，yeah，懵懂带风的花蕾，就算口调还很慢，下课找你作伴，
ขอลองชิมชิมหน่อย
世界就变得难以言暖。
แค่ชิมชิมยังอร่อย
小的人爱呀，爱到颜两点了，心碎波荡漾，只要抱紧你，四季都
มาค่ะภารกิจแวะซื้อแก้วสตาร์บัค อันไหนกันนะ
为你点灯。
เฮ้ย อันนี้แน่เลยอ่ะกลางคืนกับกลางวันนี่คือคนละแบบ
我说到就做到，别再逃跑，那些不能见你了，
เจอแล้วเจอแล้วทับทอย
煎熬。
นี่เลย
全都是你你的好，双手将我围绕，相爱就从某一天到。
มาสาวต้องขอ vlog ด่วนตอนนี้ก็คือเราอยู่ร้านอาหารเกาหลีนะคะโปสเตอร์เกาหลีหนังเกาหลีใต้แต่ว่าธงชาติเกาหลีเหนือน้ำจิ้มเป็นหม่าล่าพริกทุกคนน้ำจิ้มเป็นหม่าล่าพริกอย่างนี้งงมากเกาหลีอย่างไร อันนี้ข้าวผัดข้าวผัดเนื้ออืมแต่กิมจิอร่อยนะอาจจะสำเร็จรูปไหมไม่รู้แต่ว่าอร่อย วันนี้เราเก่งมากนะคะ กลับบ้านขึ้นรถตรงเวลา เป๊ะเวอร์บินสี่ทุ่มครึ่งตอนนี้หกโมงสิบนาที ก็คือขึ้นรถไปสนามบินแล้ว ถึงสนามบินอย่างไวก็ทุ่มหนึ่งอย่างช้าก็ทุ่มนิดๆเหลือเฟือ